พี่บีใน Facebook ผู้ติดตามไม่ตรงกลุ่มแล้วค่ะ มาจากการสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ พอหยุดแนะนำแล้วเราเปลี่ยนคอนเทนต์ก็เลยไม่มี engage นะคะ แต่ปั้นช่องในตอตอตรงแล้วค่ะ เยี่ยมค่ะพี่บี เยี่ยมค่ะ พี่บีเนี่ย follower พี่บีอ่ะ ตามพี่บีอ่ะเจ็ดหมื่นกว่านะพี่เนาะเจ็ดหมื่นกว่าคน แต่แต่ว่าพี่บีอ่ะเขาตัดสินใจที่ตอนที่คุยกับครูป้อมว่าเฮ้ยครูพี่ไม่ไปต่อทางสายคอนเทนต์แบบนี้แล้ว เพราะว่าไม่สนุกแล้วมันตันมันแล้วก็ไม่ได้ enjoy ตรงนั้นแล้วเนี่ยพี่บีเขาก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์พอเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วอะ traffic เดิมเนาะพี่เนาะที่เขาตามเราพอเรื่องเนี้ย พอเราเปลี่ยนคอนเทนต์อะ engage มันก็ปรับ ปรับตามความสนใจของคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วสี่พอความเชื่อมโยงแล้วอะพี่บีเขามาเปลี่ยนอีตรงความเชื่อมโยงนี่แหละว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยไปทางอื่นดีกว่า เพราะว่าพอพี่เขาลอง test ไปแล้วอะมันไม่ใช่ คือเขาแนะนำได้ในคอนเทนต์แต่ว่าไม่สามารถเอามาเชื่อมโยงกับหัวข้อที่ห้าได้ นั่นก็คือ นั่นก็คืออันนี้คือเฉลยเลยนะ ก็คือสินค้า ก็คือสินค้า traffic ที่มีเชื่อมโยงกับสินค้าได้ไหม อันนี้คือคนที่เข้ามาในวงการใหม่ๆ ติดกับดักทุกคน ติดกับดักยอดวิวทุกคนว่าทำยอดวิวแล้วจะต้องได้ค่า ad สูงๆทำไมเหรียญไม่วิ่ง อย่าเป็นคำถามนี้เด็ดขาด ถ้าคุณจะเป็นคนที่ออกไปอยู่ในอนาคตหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า แล้วปี สองพันยี่สิบหก นะ ถ้าคุณถ้าคุณขึ้นขบวนนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ มันจะไม่ง่ายสำหรับคุณ คุณจะเห็นว่าตอนนี้ในเรื่องของคำว่าสินค้าแม้กระทั่งตัว Facebook และ YouTube อ่ะเขายังขยับแล้วเราอ่ะเป็นแค่ฟันเฟืองของเขาอ่ะ แล้วไม่ขยับ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้อะไรเลยจากการทำคลิปวิดีโอจากการทำคอนเทนต์นะ เราจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะยกตัวอย่างอย่างพี่บีอ่ะเขารู้ตัวเองแต่ปีที่แล้วแล้วเขาขยับแล้วเขาขยับแล้วแล้วจริงๆอ่ะพี่บีอ่ะเป็นประเภทแบบยุคเริ่มต้นพอๆกับครูป้อมเลยคือรู้ตัวเองมาตลอด แต่ตอนที่คำว่าเปิดโหมดมืออาชีพมันมาเนาะพี่เนาะเราก็คือทำทำในลักษณะที่เราอ่ะเคยผ่านมาก่อนแล้วเราอ่ะก็มีมีมุมของของคนที่ทำมาก่อนแล้วก็คือรู้มากกว่าคนอื่นก้าวหนึ่งรู้มากกว่าคนอื่นก้าวหนึ่งก็เท่ากับเป็นผู้นำในสายตัวเองแล้ว ก็เลยทำคอนเทนต์ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเชื่อมโยงหนึ่ง สอง สามมาแล้วกลายเป็นข้อที่ห้าได้อ่ะเชื่อมโยงเชื่อมโยงได้นะพี่บีอ่ะเขาเชื่อมโยงได้แต่เขาไม่เอาเขาไม่เอานะ หมายถึงว่าเขารู้แหละคนติดตามเขาอะสนใจเรื่อง Facebook เขารู้แหละคนติดตามเขาอะยังเป็นมือใหม่ Facebook เขารู้แหละว่าเขาช่วยอะไรคนได้ แล้วเขารู้การจดจำของเขาแล้ว แต่เขาไม่เชื่อมโยงตัวเองกับสินค้า เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ใช่ พี่ไม่ทำหรอกครูพี่ไม่ทำเพราะว่ามันไม่ใช่แต่ของพี่อะความเป็นแม่ค้าพี่สูงมากพี่มี product ตัวเองพี่ทำ branding มาก่อนพี่มีสินค้าอยู่แล้วนะคะพี่มีสินค้าอยู่แล้วพี่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายแบบนี้อยู่แล้วพี่มีหลายตลาดที่พี่เคยทำมาแล้วนั่นนั่นคือพี่เขามาก่อนแล้วเขาถึงรู้ตัวแต่ตอนนี้หลายคนที่เข้ามาถามว่าเหรียญไม่วิ่งอ่ะคือคุณไม่รู้ตัว มันคือ pain point เลยนะพวกคุณจะเจ็บมากปีหน้าครูป้อมจะบอกวันนี้ถ้าวันนี้ไม่ปรับตัวปีหน้าคุณไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ แม่ค้าพ่อค้าล้นออนไลน์แล้วจ้ะ ตื่นรู้กันนิดนึงคุณอย่าไปหวังอะไรลมๆแล้งๆกับยอดวิวกับเงินบนโซเชียลแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ใช่ไหมพี่ตอนนั้นคือคนไม่รู้เยอะไงเราเลยเราก็เลยแบบอยากบอกใช่ไหมพี่ก็คือพี่บีเขาอยากบอกต่อว่าอ๋อมันแก้อย่างนี้อ๋อมันทำแบบนี้เพราะเขาทำมาก่อน เออเขาทำมาก่อนเขาเป็นเจ้าแม่ Facebook มาก่อน <laughs> เขารู้เรื่องมากกว่าพวกคุณเยอะนะคะพี่เขาก็เลยแบบจับคอนเทนต์นั้นนะคะ follower วิ่งมาจริงแต่สุดท้ายแล้วพี่เขาไม่ได้เชื่อมต่อกับสินค้านะคะแล้วสินค้าตรงเนี้ยทุกคน สินค้าตรงเนี้ยที่ครูครูพูดไว้เมื่อสักครู่ว่า Facebook ยังไปเป็น partner กับ Shopee เพื่อปักตะกร้า YouTube ก็เช่นกันไปเป็น partner กับ Shopee เพื่อปักตะกร้านะคะ TikTok ไม่ต้องพูดถึงนะคะคือไถ feed อ่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวิดีโอเราดูได้หนึ่งวิดีโอใช่ไหมแล้วไถไปอีกหนึ่งวิดีโอเอาวิดีโอที่สามจะเป็นวิดีโอปักตะกร้าแล้ว feed เขาจะเป็นแบบนั้นแล้วดังนั้น จงขยับตัว จงขยับตัวเชื่อมโยงทุกอย่างที่เป็น traffic ของตัวเอง แล้วหาสินค้าให้ได้ หาสินค้าให้ได้ค่ะ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้สองศูนย์สองหกต่อจะให้ยอดวิวกี่ล้านมันก็ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว มันไม่สามารถที่จะเป็นเอาค่า ad อะมาเลี้ยงตัวเองรอดในยุคที่เงินเฟ้อขนาดนี้แล้ว จงจำไว้อันนี้แบบว่าอันเนี้ยครูอะ ครูพูดเรื่องเนี้ยมาเป็นปีที่สองแล้วอะแต่เรายังรู้สึกว่ามันยังมีคำถามเดิมๆว่าทำไมเหรียญไม่วิ่งคะ เฮ้ย บนหน้าช่องเราคนยังไม่ตื่นกันอีกเหรอว่าสรุปสุดท้ายแล้วอะ Facebook กับ YouTube หรือว่า TikTok ก็ตามอะเขาเป็นแพลตฟอร์ม ฟรี ฟรีค่ะ เป็นแพลตฟอร์มฟรีที่สามารถขยายคุณค่าราคาตัวเองได้ ตกลงแล้วตอนนี้ follower ฉันน่ะที่อยู่ในมือฉันตอนนี้เขายังไม่รู้เรื่องกันเหรอวะทำไมเขาถึงมันมีคำถามอันนี้โคตรเยอะเลยอะ มาถามครูป้อมเยอะมากว่าเหรียญไม่วิ่งทำไงเหรียญไม่วิ่งทำไงเหรียญไม่วิ่งทำไง แล้วสรุปสุดท้ายอะลูกศิษย์ครูป้อมที่มี follower กันเป็นแบบเกือบแตะล้านทุกคนน่ะแล้วมันทำยอดวิวกันเป็นล้าน แต่มันไม่ได้เงิน มันยังมาถามครูป้อมอีกว่าทำไมเหรียญไม่วิ่งอะไรอย่างเงี้ย ครูครูป้อมเลยอยากมาเฉลยว่า ถ้าวันเนี้ยคลิปนั้นน่ะล้านวิวสิบล้านวิวอ่ะมันเป็นคลิปสินค้าเธออ่ะ เธอจะไม่มีทางมาถามครูเลยว่าทำไงให้ได้เงิน แล้วไอ้การมีสินค้าเนี่ย mindset รุ่นที่ยังไม่ยังไม่รู้ก็คือว่าคิดว่าสินค้าเท่ากับเอาเปรียบ สินค้าเนี่ยในการขายอะไรใครไปสักคนนะคะ จงให้ความหมายของสินค้าเท่ากับสินค้านี้ไปช่วยใครให้อะไรเขาดีขึ้น แล้วมันไม่ได้มีการตรวจสอบระบบอะไรว่าแบบทำได้เท่าไหร่มันควรได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ระบบทุกอย่างมันอยู่หลังบ้านเขาหมด มันเป็นแพลตฟอร์มเขาอะ เราไปเยอะโต้แย้งอะไรได้บ้างอะ สมมุติทำได้สิบล้านวิวคู่ทำไมได้แค่ห้าสิบเหรียญเองอะได้แค่เท่าไหร่อะพันห้าอย่างเงี้ย ถ้าสิบล้านวิวนั้นอะถ้าทำไมถ้าทำไปได้สิบล้านวิวแล้วเป็นสินค้าตัวเองด้วยอะมันไม่รวยเลยเหรอ <laughs> เข้าใจยัง เข้าใจยังทำไมไม่ตื่นกันสักทีทำไมไปทำคลิปแล้วแบบมาดูแต่ยอดวิวแล้วก็จะแบบ ทำไมเหรียญไม่วิ่งไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เมื่อวานเนี่ยได้ได้พูดไปแล้วว่า VDOmoney คืออะไร คอนเซปต์ของครูป้อม VDOmoney คืออะไรวิดีโอมันต้องทำเงิน แต่ไม่ใช่วิดีโอไปขอส่วนแบ่งจากแพลตฟอร์ม แต่วิดีโอที่ทำไปอ่ะมันบ่งบอกถึงอะไรที่จะกลับมาในธุรกิจของคุณหรือเปล่า เราเราอ่ะควรที่จะวิ่งเข้าสู่วงการเนี้ยแล้วให้คุณค่าและมูลค่าในการทำคอนเทนต์เท่ากับธุรกิจตัวเอง เท่ากับธุรกิจตัวเอง นึกออกไหมไม่ใช่ไม่มี feedback อะไรกลับมาเลยอ่ะทำคอนเทนต์ไปอ่ะสิบล้านวิวยังขายของไม่ได้เลยเคยเห็นเปล่า เพราะว่าพยายามแบบพยายามแบบให้ตื่นรู้กันนะว่า มันจะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์แล้วเอาสินค้าตัวเองใส่เข้าไปในนั้นด้วย มันจะดีกว่าไหมถ้าสิบล้านวิวอันนี้มันไม่ได้แค่ห้าสิบเหรียญหรือไม่ได้แค่ร้อยเหรียญแต่มันจะมีออเดอร์วิ่งเข้ามาหาเธอสักแบบ ทำได้สิบล้านอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามาแค่หมื่นชิ้นก็รวยมหาศาลแล้ว <laughs> มันไม่วิ่งแล้ว เขาเรียกว่าโกยโกย creator เข้าแพลตฟอร์มตัวเองให้ได้มากที่สุดพวกคุณเข้าใจยัง พวกคุณเข้าใจยัง แล้วตอนเนี้ยคุณดูนะว่ามันสู่มันมันเข้าสู่ยุคแบบยุคที่แบบว่า เขาเรียกยุคแดงเดือดอะยุคที่แบบว่า content creator มันเยอะมากแล้วตลาดจะต่ำลงตลาดการทำคอนเทนต์หมายถึงว่าตลาดการทำคอนเทนต์มันคือวิถีนะตัวเอ่อทุกคนคือแบบครูอะทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสามใช่ไหมครูรู้ครูเข้าเข้าใจเข้าใจวงจรดีว่าพอมันแข่งกันเดือดๆแล้วอ่ะมันจะมีคอนเทนต์แบบที่ไม่มีคุณภาพทำให้สุดตัวสุดขีดเล่นแรงจนจนทำให้วงการนั้นอ่ะมันจะแทบดับไปเลย ที่ครูให้สัญญาณเตือนเมื่อวานก็คือว่าคอนเทนต์ที่แม้กระทั่ง แก้ผ้าแก้ผ่อนอ่ะก็ยังยอมลงมาทำแล้วนั่นคือสุดแล้วนะทุกคน นั่นคือสุดแล้วนะมันคือเล่นแรงกันขนาดนั้นแล้ว มันจะมันจะน้อยมากที่เราจะทำคอนเทนต์ดีๆแล้วมันวิ่ง มันจะน้อยมากถ้ามันแบบไม่ถ้ามันไม่ ไม่ทรงคุณค่าจริงๆอ่ะมันแมสยากมาก แล้วมันก็เข้าสู่ยุคที่มันแรงที่สุดแล้วมันแรงที่สุดคือนี่แหละที่คอนเทนต์ผ้าขนหนูนี่คือแรงที่สุดแล้ว ถ้าแก้ผ้าออกสื่อที่เท่าไหร่ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะมันคือจบแล้วมันคือหมดโปรการเรียกคนเข้ามาในแพลตฟอร์มแล้วเข้าใจเพราะว่าเอาเงินเอาเงินมาให้ตอนคุณคุณดูนะปีสองสองคุณได้เท่าไหร่สองสามคุณได้เท่าไหร่สองสี่คุณได้เท่าไหร่ตอน Facebook อ่ะ คุณเช็คดูเลย เช็คดู แล้วจะรู้ว่าที่ครูป้อมวิเคราะห์ให้อ่ะมันไม่มันไม่ได้เกินจริงมันเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นดังนั้นนะคะปีสองพันยี่สิบห้าถ้าคุณไม่เชื่อมโยง follower ของคุณทั้งหมดที่คุณกำลังทำมาแล้วมาเชื่อมโยงกับสินค้าตัวเองอ่ะไม่มีทางที่คุณจะรอดแล้วแบบรู้สึกว่าฉันทำอาชีพออนไลน์อย่างเดียวได้แล้วฉันจะโต แล้วฉันจะแบบ เป็นอาชีพที่แบบไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วอ่ะมันไม่มีทาง